ปฏิจจสมุปบาทแห่งอาหารสี่เพื่อภูตสัตว์และสัมภเวสีสัตว์ดูก่อนพิขุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลายหรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลายอาหารสี่อย่างเป็นอย่างไรเล่าสี่อย่างคือหนึ่ง กับพลีการาหารที่หยาบบ้างละเอียดบ้าง 2. ผัสสะ 3. มโนสันเจตนา 4. วิญญาณดูก่อนพิขุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของภูตสัตว์ทั้งหลายหรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีสัตว์ทั้งหลายดูก่อนพิขุทั้งหลาย ก็อาหารสี่อย่างเหล่านี้มีอะไรเป็นเหตุให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีอะไรเป็นเครื่องกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดดูก่อนพิกูทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้มีตันหาเป็นเหตุให้เกิดมีตันหาเป็นเครื่องก่อให้เกิดมีตันหาเป็นเครื่องกำเนิดมีตันหาเป็นแดนเกิดดูก่อนภิกูทั้งหลาย ก็ตันหานี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิกูทั้งหลายตันหามีเวทนาเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิกูทั้งหลายก็เวทนานี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิด ดูก่อนพิขุทั้งหลายเวทนามีผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิขุทั้งหลายก็ผัสสะนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิขุทั้งหลายผัสสะมีสลายตนะเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิด เป็นแดนเกิดดูก่อนพิขุทั้งหลายก็สลายยตนะนีเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกําเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิขุทั้งหลายสลายยตนะมีนามรูปเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกําเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิขุทั้งหลาย ก็นามรูปนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิกุทั้งหลายนามรูปมีวิญญาณเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิกุทั้งหลายก็วิญญาณนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิด ดูก่อนพิขุทั้งหลายวิญญาณมีสังขารเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิขุทั้งหลาย <adviser> <Laz> ก็สังขารทั้งหลายเหล่านี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิดเป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิด <aggregate> ดูก่อนพิขุทั้งหลายสังขารทั้งหลาย <iya> <nghĩ> มีอวิชชาเป็นเหตุให้เกิดเป็นเครื่องก่อให้เกิด เป็นเครื่องกำเนิดเป็นแดนเกิดดูก่อนพิขูทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนตสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุก Netflix ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนาจึงมีความดับแห jam ่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งพบเพราะมีความดับแห่งพบจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณนะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นความดับลงแห่งกองทุกขทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้